สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจ Facebook ของร้านโหน่งดีเซลนะคะต้าต้องเกริ่นก่อนเลย สำหรับรถเบนซ์คันนี้นะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน หรือเป็นรถเก่าเก็บแล้วสำหรับเบนซ์คันนี้ใช่ไหมช่าง เป็นรถที่ ยุคเก่าเนี่ยก็ต้องมีแบบ เป็นเศรษฐีฐานะดี
นี่มันตัวท็อปนะเนี่ย ตัวท็อป
เป็นเศรษฐีฐานะดีเลยแหละ ที่จะได้ขับรถรุ่นนี้ตั้งแต่ยุคก่อนที่เปิดตัวมานะ เปิดตัวนี่หลายล้านเลยนะสำหรับตัวนี้นะจำได้นะหลายล้านเลยมันเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ
น่าจะมีหลายล้าน
ต้องขอขอบคุณนะคะ
ให้ดู body รอบนอกก่อน
วัดศรีเรืองบุญ ที่ให้ไว้วางใจร้านโหน่งดีเซลดูแลรถเบนซ์คันนี้นะคะ เป็นรถดั้งเดิมของที่วัดเลย ต้องบอกแบบนี้เลย เป็นรถดั้งเดิมเลยนะคะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะช่างโหน่ง
เครื่องเดิม มัน V6
อ่าฮะ
แล้วเวลาจะใช้มันสตาร์ทไม่ติดติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรแล้วมันกินน้ำมันหนักแล้วซ่อมทีก็หลายหมื่นนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ เหมือนอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะไปนครสวรรค์อย่างเงี้ย น่าจะไปพังอยู่ประมาณไหน
โอ้ ให้แถวอ่างทอง
เออ จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปเมื่อใช้รถคันนี้ในการเดินทางไปกิจนิมนต์นะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดู body รอบนอกกันอีกนิดนึงนะคะ
วันนี้ลมจะแรงหน่อยนะเสียงมันดัง
แม็กยางนะคะ ก็ยังเป็นเบนซ์เดิมๆนิ่มนิ่มมาก
ขับดีมากนิ่มเลย
ดีมากเลย ใครมีรุ่นนี้อยู่นะบอกเลย ต้องมีตังค์ด้วยนะ
แต่ว่ามันก็ต้องทำแพงไง
อ๋อเนี่ย
คันนี้เราเลือกที่จะใส่เป็น
ว้าว เป็นไง
1KD เกียร์ออโต้นะครับ 1KD เกียร์ออโต้ คันนี้ความพิเศษคือเราทำเป็นชุดไฟ D-Max ให้ลุงพ่อเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับหลังจากที่เราวางลง
สวยมาก
ทำไปถ้าเป็น 1KD ดั้งเดิม 2KD เนี่ย ถ้าเป็นชุดไฟเดิมมันจะมีอุปกรณ์ควบเยอะอุปกรณ์ควบเยอะมันต้องไปแอบแอบแอบหรือว่าต้องไป remap ปิดอะไรเงี้ยปัญหามันจะจุกจิกนี่ช่างโหน่งขึ้นเป็นชุดไฟ D-Max ให้ นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้คือรถเบนซ์นะคะ วางเครื่อง Toyota 1KD หรือ Toyota 3000 เกียร์ออโต้ใช่ไหมช่างโหน่งแล้วเราใส่เป็น
ครับ ตัวนี้เป็นพอเป็นชุดไฟ D-Max แล้วนะชุดไฟเดิมมันจะใช้งานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
อ๋อ
ใช้กล่องคุมเกียร์ออโต้เป็นจูนเกียร์ออโต้ต่างหากแล้วเหมือนจูนออโต้ซิ่ง ครับ
คล้ายๆเป็นเกียร์ออโต้ซิ่งเลยนะ
เพื่อให้มัน smooth กับการใช้งาน
ต้องบอกเลยว่า
ก็งานอินเตอร์ก็ TN อินเตอร์ซิ่งเหมือนเดิมนะครับ
สายไฟก็เป็น ML พันตำลึงเหมือนเดิมนะคะ
ก็เป็นทีมงานที่เราทำกันมายาวนานนะครับไว้ใจได้ฝีมือนะครับ
ใช่ สวยมาก
คันนี้นะก็โอเคช่างโหน่งขี่เมื่อวานไปอ่างทองนะครับขับแบบโอ้โหสบายมากเลยนะครับ
อ๋อฮะ สบายใจก็คือว่าเกียร์สับดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ระบบเกี่ยวกับพวกแอร์แล้วก็ระบบเกี่ยวกับพวกกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกอย่าง
ใช้ได้หมด
แอร์เย็น
แล้วก็คันนี้ก็จะมีของซิ่งเป็นหนูฉีด97สเต็ปร้านโหน่งดีเซลนะครับแล้วก็เทอร์โบเป็นปากซีซีสั่งมาโดยเฉพาะสำหรับเกียร์ออโต้โดยเฉพาะเลยให้ติด boost เร็วๆ
ของพี่ศักดิ์เนาะ
ให้ติด boost เร็วๆเลยเพราะว่าเกียร์ออโต้เวลาเขาติด
อ๋อ
boost แล้ว มันจะไม่สัมพันธ์กันนะ
ให้ดูกันอีกครั้งย้ำกันอีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นรถเบนซ์นะคะ วางเครื่องยนต์ Toyota 1KD เกียร์ออโต้ซิ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูฟังเสียงนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงหน่อย
เดี๋ยวปิดฝากระโปรงไหมช่าง
ไม่ ต้องเป็นไรเขามีเป็นไฮดรอลิก
เดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงนะคะคันนี้ไม่ได้เน้นปรุงปังเสียงดังมากนะคะ เราเน้นเป็นท่อออกท้ายนะคะแบบนี้เลย ใครเจอเบนซ์คันนี้นะคะ S500 นะบอกได้เลยวัดศรีบุญเรือง
เอ็ด วัดศรีเรืองบุญ
เอาวัดศรีเรืองบุญนะมุกอีกแล้ววัดศรีเรืองบุญนะคะขอบคุณหลวงพี่หลวงพ่อทุกคนนะคะที่ไว้วางใจร้านโหน่งดีเซล เดี๋ยวลองไปใช้งานดูนะคะเดี๋ยวต้าเปลี่ยนที่นั่งดีกว่าต้าขอนั่งข้างหลังแล้วกันนะจะได้เห็นความไวนะคะโอ้โห นี่ใช่อาสนะหรือเปล่าเนี่ยอึ๊บ นิมนต์ไปทางนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต้านั่งทางด้านในตรงนี้นะ โชว์หน่อยว่า
อะไร
ม่านเปิดปิดได้ไหม
โอ้ได้
นะ ม่านยังใช้งานได้ดีอยู่นะ
ก็เราก็ เน้นความเดิมให้ได้มากที่สุดคืออย่างเช่นกระจกเนี่ยซ้ายกระจกซ้ายขวาขึ้นลงได้
คงความเดิม
นะครับแต่ถ้าจะขึ้นลงไม่ได้เนี่ยก็จะมาจาก
คือลงได้หมดนะ
มอเตอร์ <laughs> เก่าๆที่ช่างนงทำไม่ได้เหมือนกันนะอันนั้นต้องไปหาอุปกรณ์ต่างหากเพิ่มเติมขึ้นมาอันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว อันนู้นมันติดโอเค
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปดูภายใน อันนี้ไปก่อนก็ได้เอาลงก่อน
เดี๋ยวเรานะคะไปดูภายในกันนะคะตรงนี้นะคะ
ตากดนั้นลงหน่อย
ทางไหนคะทางนี้
ลง
ตรงนี้นะคะมันก็จะมี นิดๆหน่อยๆนะตรงนี้นะคะเป็น
ใช่
ระบบ
ก็คันเกียร์ยังเป็นเหมือนเดิมนะอะไรอุปกรณ์เหมือนเดิมแต่เกียร์ก็เป็น
ฮะ
1KD แล้วก็ส่วนตัวนี้ที่เราเห็นกระปิ๊บกระปิ๊บนี้เป็น ให้เราสัญลักษณ์ให้เราเห็นว่าเราใช้กล่องจูนเกียร์อยู่นะครับส่วนแอร์ก็เย็นได้เหมือนเดิมปกติ
กล่อง อ๋อ เย็นได้เหมือนเดิมเลยนะหน้าไอพวงมาลัยอะไรทุกอย่างก็ยังเป็นเบนซ์เหมือนเดิมหน้าปัดเรือนไม้ก็เป็นเบนซ์นะคะแต่เบนซ์ใส่วัดบูธ
บู ทเราก็ได้ใช้อยู่ที่ประมาณ30ปอนด์30ไม่เกิน35 ปอนด์เนี่ยเดี๋ยวเราดูแต่เมื่อกี้ที่ทั้งลองดูก็ประมาณ180สบายๆนะชิวๆ
อ๋อ อันนี้เราเดินคันเร่งนะคะเนี่ยเบนซ์นะคะภายในเดี๋ยวเรามาดูความไวทางด้านในหาที่จับก่อน เกียร์ก็สับได้ตามรอบเลยนะ
สุดท้ายพอดี
ส่วนท้ายพอดีเหรอ
สุดท้ายได้เลยนะครับ
อ๋อยืนพื้นเลยนะคะ104นะคะ106นะคะตอนนี้นะคะ
ของเดิมเป็นเครื่อง V6 ซึ่งไม่มั่นใจว่าจะวิ่งได้แบบนี้หรือเปล่านะครับ
108นะคะแนเกียร์สับแบบตุ๊บตับมากเลยนะ
200สบายๆอ่ะ
200สบายๆนะคะแต่เราก็ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทนะ
นี่ ยังได้เยอะเลยนะ
เดี๋ยวให้หลวงพ่อไปใช้ดูก่อนแค่นี้200ก็ สุดๆแล้ว
ลุงพ่อจะเอาไปใต้ด้วยไป test run ที่ใต้
เดี๋ยว test run ให้นะคะเดี๋ยวเราก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะฝากติดตามเบนซ์คันนี้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณทีมงานขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่เนรมิตสรรสร้างรถคันนี้นะคะเดี๋ยวสดส่งกลับบ้านให้ส่งกลับวัดให้นะคะก็ขอขอบคุณเป็นทางการนะคะใครอยากได้ความสวยความแรงแบบนี้นะคะติดต่อร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาได้เลยค่ะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ